สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น deck FireKing นะครับที่เพิ่งจัดมาใหม่นะ ตอนนี้เริ่มหลังครับ มือแรกนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ มีเป็นอิมเปอร์ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นนิบิรุด้วย ก็นานๆทีมันจะขึ้นมาให้เล่นนะ แล้วก็มีนกอ้วนครับสองใบแล้วก็นกใหญ่ตัวหนึ่งนะ แค่นกอ้วนตัวเดียวก็พอจะเล่นได้ละ ก็เดี๋ยวตรงนี้รอดูครับฝั่งข้ามเป็น deck อะไรนะ แต่ว่าไม่น่าเป็นปัญหาครับ ยังไงเรามีนิบิรุอยู่แล้ว ตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับโอ้เป็นคาชานะ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้เขาจะเสิร์ฟก็ปล่อยเขาเสิร์ฟไปนะครับ เพราะว่านี่ไออิมเปอร์เนี่ยใช้ไปก็เสียเปล่านะ เรารอเขาเซตแบบบอร์ดเสร็จเลยแล้วค่อยเป็นนิบิรุก็ได้ ถ้าเป็นคาชานะนะ เสิร์ฟครับ อ่านี้เสิร์ฟเป็นใบเรียกเพื่อนครับ โอกาสที่จะเป็นคาชาแบบสายตรงอ่ะน่าจะมีสูงนะ ใช้เลยสเปรย์ครับเป็นเฟนเรียนะ อ่านี้น่าจะชัวร์ละเฟนเรียครับ search เป็นไลท์ฮาร์ดอ่าทีนี้เรารอยาวๆเลยครับ เพราะว่าเขาน่าจะไปสุดทางนะ ที่จะเป็นไอ้ดาวเทียมมีเฟนเรีย แล้วก็มีเป็นอะไรฮาร์ดนะ แล้วเราก็โยนนิบิรุตรงนั้นก็ได้ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่ามันไม่มี negate นะ สามารถเป็นไลท์ฮาร์ดครับ เอฟเฟกเลย ตามสูตรเป๊ะๆเลยนะ รีมูฟเป็นบิ๊กแบงครับ บิ๊กแบงก็ถ้ามันโดนรีมูฟก็จะเอาไส้ขึ้นมือแล้วก็สเปรย์ลงมาได้ ตัวที่สามใบเราโดนอะไรบ้างโหฟิลโดยใบนะ อันนี้ครับ ถ้าเกิดใส่ใบเดียวนะคือแตกพ่ายแน่นอน บอลไฟก็ไม่สาระสำคัญครับ จะลำบากหน่อยครับ ตรงที่บาลองเราใส่แค่ตัวเดียวนะ แต่ว่าบาลองมันเป็นท่าลองลองอีกทีหนึ่งอ่ะ เพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร โดนล็อกช่องด้วย ล็อกกลางนะแปลกมากๆ เพราะถ้าเกิดล็อกหลังครับ ส่วนใหญ่จะล็อกซ้ายขวานะ เพื่อเอาพวกเพนดูลัม resolve เลยจะไปเป็นเฟเรีย แล้วก็ไปต่อครับเป็นอะไรชาร์จ อ่ะทีนี้จะเป็นมาโคคอมมอครับ ถ้าเกิดเราไม่มีของเคลียร์ทีนี้จะสู้ยากมากนะ เพราะ deck เรามันต้องเล่นหลุมประมาณหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าต่อให้เราไม่มีนิบิรูครับ เราก็ยังมีอิมเปอร์นะ อย่างน้อยเราใบไอหมอนี่น่าจะพอไปต่อได้บ้าง แต่ว่าโชคดีครับที่เรามีนิบิรูนะ ตัวนี้ครบทุกอย่างครับ เราก็ลุยเลย อ่ะเรียบร้อย แต่ว่านิบิรูมันจะใหญ่มากนะ เพราะมอนเข้าสามตัวนี้บึ้มบับน่าดูเนี่ยครับ ห้าพันสี่ แปดพันสี่ นะ แต่ว่ามันเคลียร์ง่ายอยู่แล้วครับพวกนี้เรามีแบบตัวเคลียร์มากมายนะ เต็มที่ก็ทำเป็น เอส พี ครับ รีมูฟทิ้ง จบๆไปเลย เข้าใจครับโจเลยโหโจเก่งนะ โจเป็นคิรินครับ สุดยอดมือนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลงเป็นโพนิกครับ เป็นตัวเริ่มนะ ลงเลย เอฟเฟกครับ search นะ ตรงนี้มือสี่ใบครับ ไม่น่าจะมีของอะไร เพราะงั้นเราก็เล่นแบบไหลๆ Sanctuary แปลเลย เอาฟิลมา active ครับ แล้วก็ลิงก์ออกเป็นลิงก์คูริโบ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราระเบิดตัวอื่นบนมือก็ได้นะ เยอะแยะ เฮ้ยระเบิดครับไอเนี่ยตอนเล่นใหม่ๆครับไอคิรินเนี่ยมันขึ้น chain ตลอดเวลานะตอนเล่นก็มีลั่นบ้างครับแต่ว่า ไม่น่าจะเดือดร้อนเลยมากมายแล้วมั้ง ต้องคอยระวังนะเพราะมันถาม chain เยอะ ตีทบเลย ระเบิดนกทิ้งไหมครับแล้วก็คิรินสเปรย์ แล้วก็เอฟเฟกของฟิวระเบิดคิรินเลย แต่เป็นน้องผู้หญิงขึ้นมา แล้วก็เฟกคิรินครับ ชุบเพื่อนแล้วก็ได้ยิงตัวหนึ่ง โอ้วาราชินะ ตรงนี้ถ้าโดนเยอะเดี๋ยวนี้ ตอนแรกตั้งใจว่าจะยิงนะยิงนี้ไม่รู้ปุ๊บแล้วเราก็ได้ตีอัดได้ค่ะแต่ว่าตรงนี้ ถ้าโดนเป็นวาราชิเนี่ยจะ เสียหายนิดหน่อยแล้วเราจะเคลียร์หมอนี่ยากกว่าที่ควรจะเป็นนะ ไม่เป็นไรครับยังไงเรามีคิรินอยู่นะเดี๋ยวค่อยเล่นตรงนี้ มีการ์ดถูกทำลายครับเรามีไก่ใหญ่นะสเปรย์ได้ครับเห็นเพื่อนธาตุไฟถูกทำลายสเปรย์ได้ เราไปเลย ลงเสร็จปุ๊บก็ปล่อยมัน resolve ไปแล้วเดี๋ยวไก่ค่อย resolve ทีหลัง เอฟเฟกไก่ครับถ้า normal หรือสเปรย์สามารถสั่งระเบิดมอนจาก deck ได้ ระเบิดเป็นช้างครับช้างถูกระเบิดครับจะได้ชุบหนึ่งตัว ชุบเลยชุบไปคิดลิงครับตั้งแปดแปดนะแล้วก็โหไอหมอนี่ เอาเรื่องสุดๆนะเป็นแบบเด็กรีมูฟเต็มข้อเลยมั้งเนี่ย มีทั้งแบบวาราชีห้ามเล่นหลุมชาแล้วก็มีดีดีโคแล้วก็ main deck เป็นคาชาด้วย อันนี้ก็ถ้าโดนเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวครับคิรินก็ปล่อยไปเดี๋ยวตาหน้าเล่นตัวใหม่ก็ได้ หายไปเลย ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่มอบนะ แต่มือเขาน่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวเราเคลียร์พวกนี้ได้ก็พอละ ตัวนี้ไปต่อเลยเป็น Little Knight ครับ รีมูฟโทเค็นทิ้งนะเพราะว่าเกิดเคลียร์ไม่ได้ครับมันจะลำบากนะพลังมันเยอะ รีมูฟทิ้งเลย เสร็จปุ๊บไปต่อครับเป็นโทกาฮิเมะ เพราะว่าพวก เอส ซี พวกเนี้ยครับไม่ต้องไปห่วงมากนะเพราะเดี๋ยวรถไฟอ่ะมันจะสามารถสั่งชุบมอนลิงได้เดี๋ยวค่อยชุบมาแล้วก็ เล่นเทฝั่งข้ามได้เพราะว่าตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วนะ ตัวนี้โทกาฮิเมะครับชุบเป็นช้างนะชุบเสร็จปุ๊บก็ลิงก์ต่อเลยครับเป็นรถไฟนะเพื่อตั้งบอร์ดครับเพราะถ้าเกิดเราจบด้วยรถไฟเนี่ยสุดท้ายมันก็จะได้ของคืนกลับมาเยอะแยะนะเพราะเราเตรียมของไว้ประมาณนึงละ ทันเลย เทฝ่ายครับ ตอนนี้ standby phase ครับเอฟเฟกต์โพนิกนะที่ถูกทำลายเมื่อกี้ครับเก็บขึ้นมือได้ นิดนึงอ่ะเรียบร้อย ก็ช่วงนี้ครับอาจจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าฝั่งข้ามเขาจะใส่พวก hand trap มาแบบจัดเต็มมากๆนะอย่างวาราชีเมื่อกี้ ก็ไม่เคยเห็นคนเล่นเลยนะวาราชีอ่ะแล้วก็ของอุซากิวันก่อนเงี้ยปกติก็ไม่มีใครเล่นนะแล้วไหนจะล็อกเบิร์ดนู่นนี่นั่นอีกเพราะงั้นเราก็ต้องแบบ เผื่อๆไว้นิดนึงนะครับเวลาเล่นอ่ะก็ต้องเผื่อใจไว้แล้วว่าโดนแน่ๆครับอะไรสักอย่างอย่างหนึ่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูดีเดฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เมื่อตะกี้นะครับ ก็เป็นคาชานะผสมกับ Snake Eye ครับ อันนี้น่าจะเป็นสายที่แบบเขาเล่นกันเมื่อก่อนนะ เป็นคาชา Snake Eye เงี้ยก็เก่งประมาณนึงแหละ แต่เขาอาจจะโชคไม่ค่อยดีครับที่ hand trap มันขึ้นมาเยอะไปหน่อยละมั้ง ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกนะ เป็นดีดีโคครับสองใบเลย ใส่สองใบแหละกำลังดี แล้วก็เป็นแอชครับโอ๊กเบิร์สพอปผ้าแม็กซี่สองครับ แล้วก็อุลาระสามวาราชีด้วย ใบเดียวก็โดนนะ แต่ว่าขึ้นคู่นี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันจะซ้ำๆกันนะ เป็นไลท์ฮาร์ดครับเป็นเลียยูนิคอร์น ทีละเมนคาชา แม่มดนะ โอ้ใส่แค่ใบเดียวเหรอ แล้วใบ search อ่ะ โอ้ยังละใบนะ โอกาสมันน้อยไปหน่อยหรือเปล่า เราโกเลมด้วย ไม่รู้มาสู้อะไรนะ มีงูด้วยครับ แล้วก็เป็นนิบิรุอันนี้นิบิรุคู่กับชีดาบนะ ต้องเผื่อใส่เผื่อไว้แหละ ทันเดอร์โบครับฮาปี้อันนี้ยังไม่ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาใส่มาทำอะไรทันเดอร์โบเนี่ย เห็นคนใส่เยอะมากนะ แล้วก็เวทเรียกเพื่อนครับ เวทดัน บอนไฟ ไอเวทสเปรย์ของซันนี่ไอครับฟิลคาชา คาชาเบิร์ดสองใบ ชีนิ้วชี้ดาบครับ เวท search แม่มด อีวิลิแมทเลยนะ รุนแรงสุดๆ แล้วก็อิมเปอร์ครับกับบิ๊กแบงเอ็กต้าก็น่าจะเป็นปกติของพวกคาชาแหละ เขาก็ใส่ประมาณนี้คาชาซันนี่ไอตามสูตรเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตานี้เริ่มหลังมาเดิมนะ มือแรกไม่ค่อยดีนะครับ ไม่มี hand trap สักใบเลยแล้วแต่ว่ายังดีครับที่ว่าของเริ่มเล่นเราพอใช้ได้นะ มีคิรินคู่กับไอตัวโพนิกครับ มันก็หลบได้ทั้งอิมเปอร์กับเวเลอร์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดโดนอุระก็อาจจะซวยได้นะเพราะเราแทบไม่มีอะไรเลย ยังดีครับตรงนี้เรามีคิรินใช่คิรินระเบิดบาลองก็ได้ standby phase หน้าจะได้แบบ search ของเข้ามาเล่นนะ อาจจะเป็นน้องผู้หญิงหรือเป็นใครสักคนมาช่วย ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลยโอ้เป็นลาเบลินนะลาเบลินมันก็มีมาเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันแบบใส่ของแก้มาได้เยอะนะ เพราะมัน search กับดักได้ใช่ปะเฮ้ยลงเป็นน้องเขียวครับ น้องเขียว search ไม่มี hand trap ครับ นั่งดูยาวๆ search แม่ขึ้นมา อันนี้น่าจะมี Welcome อยู่มือนะ เพราะปกติเขาจะ search Welcome มากกว่า เอฟเฟกของแม่เลย เห็นพวกลาเบลินใช้เอฟเฟกครับ สั่งสเปรย์ได้ อันนี้ไม่รู้ว่ารีบไปหน่อยหรือเปล่านะ โอ้โห เอาเรื่องได้หมอนี่ Temple of King ครับ อันเนี้ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเก่งก็จริงครับ แต่ถ้าเกิดจังหวะมันดี มันจะทำให้ deck พวกเนี้ยเร็วขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะ มันบอกว่ากับดักที่เซตอะครับ สามารถเปิดใช้ได้เลย turn ละใบ ก็คือเก่งมากๆนะ เพราะว่าอย่างเนี้ยเขาเซตเป็นพวก Welcome ใช่ก็เปิดได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเป็นตาหน้าครับ เอฟเฟกของแม่ใหม่เนี่ยที่ว่าเอากับดักมาเซตครับ ก็สามารถเปิดใช้ได้ทันทีเลยนะ ซึ่งน่าจะเร็วมากๆครับ แต่ว่ามันต้องใส่ใบเดียวป่ะ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาเยอะมันก็ dead card นะ ก็ต้องเสี่ยงๆเอาละกัน แลกกับความเก่งนะ เทคที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เป็นพวกตัวแมงป่องนะ แค่เทคแรกก็เก่งแล้ว ตรงนี้เขาไปต่อครับ พอมีเชิงเทียนนะเชิงเทียนทิ้งแล้วก็ดับมาเซต โอ้ทิ้งคู่เข้าบ้านเลยนะ เอาเป็น Big Welcome ครับ อ่าทีนี้ด้วยผลของไอ Temple of King ครับ เขาจะเปิด Big Welcome ได้เลยใช่ แล้วก็เล่นเป็นแม่เก๋าระเบิดมืออะไรเงี้ยก็ แต่ว่า deck เราโดนระเบิดมันก็ไม่น่ามีปัญหามั้ง ถ้าเกิดระเบิดโดนคิรินเนี่ยจะลำบากได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวให้ชุบใช่ปะล่ะ ถ้าระเบิดโดนบาลองอ่ะเก่งเลย เพราะว่าเราจะได้ search ฟรีๆ อ่ะ Temple King ครับเปิดเลย ตัวนี้ครับกันไว้ก่อนนะเพราะว่า ถ้าเกิดเขาทำเป็นแม่เก่ามาครับแล้วเราแบบไว้ใจไม่ได้ใช่เพราะแม่เก่ามันแม่นมากๆครับตรงนี้เราใช้คิรินครับระเบิดบาลองทิ้งไปเลย อ่ะแล้วก็มีเป็นพ่อบ้านด้วยเพราะว่าเราใช้ effect chain กับการ Labrynth ครับสั่ง special ได้ แต่นี่ไม่ turn แรกครับไม่น่ามีปัญหาอะไร คิรินครับระเบิดบาลองเลยเดี๋ยว ไอ้ standby phase หน้าครับจะ search นะแล้วก็มีคิรินด้วยถ้าเกิดแม่เก่าเขายิงคิรินเงี้ยเราจะได้แบบ ถูกทำลายใช่แล้วก็ชุบบาลองยิงคืนได้ใบนึงด้วยถ้าเกิดยิงคนอื่นก็ช่างหมายครับเพราะมือพวกนี้กากๆละ เอฟเฟกครับยิงหนึ่งใบ แล้วก็เชิงเทียนนะมี monster ออกจากสนามด้วยผลกับดักครับก็เก็บขึ้นมือ ตัวนี้ก็ เอฟเฟกของนกครับ resolve เลย แบบมีการ์ดถูกทำลายนะสั่ง special ได้ เชิงเทียนขึ้นมือ แล้วก็แม่ครับยิงโห ถือว่าแม่นละมั้งแต่ว่ายิงโดนเป็นไอสกายเบิร์นเนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะเพราะว่าสกายเบิร์นมีเทคในหลุมด้วยถ้าการ์ด Fire King จะถูกทำลายครับสามารถรีมูฟมันการทำลายได้ก็ถ้าเกิดโดนยิงซ้ำอีกครับมันก็รีมูฟช่วยได้นิดหน่อย ตอนนี้โพดิครับ normal หรือ special search หนึ่งใบขึ้นมือ ก็เป็น Sanctuary แหละ แล้วก็เอฟเฟกของตัวแม่นะเอากับดักมาเซตครับ โอ้เป็นไอ้อีกแล้วแล้วก็เอฟเฟกของพ่อบ้าน พ่อบ้านว่าไงเทคนี้ ในช่วง main phase speed สองสามารถส่งการนี้จากมือหรือสนามลงหลุม special Labrynth หรือเอากับดักมาเซตได้ออกก็คือแบบฟาร์มกับดักเพิ่มนะ โอ้ special เลยอะอาจจะรีบนิดหน่อยหรือเปล่า ตอนนี้เข้า turn ครับเพราะว่าเขาตีไม่ได้นะลงมาเยอะก็เท่านั้นตอนนี้เข้า turn ครับเดี๋ยวจั่วเลย โอ้จั่วอิมเปอร์นะอิมเปอร์ไม่ช่วยอะไรแล้วดิ แล้วเขาก็เปิดต่อเลยครับเป็น Big Welcome นะ แล้วก็เอฟเฟกของตัว แม่ใหม่ครับอันนี้ที่บอกถ้ามีการใช้กับดักครับจะเอากับดักใบอื่นมาเซตได้และใบที่เซตครับจะสามารถเปิดได้ทันทีนะเพราะมี Temple of King อยู่ resolve เลย โหวันนี้แย่มากๆนะ เปิดปุ๊บทั้ง turn นี้ครับการ์ดที่ถูกส่งลงหลุมมันจะไป move zone แทนครับก็เหมือนเป็นมาโคคอมอส turn เดียวใช่และที่บอกครับด้วยผลของ Temple of King ครับทำให้ใบนี้เปิดได้เลยเปิดปุ๊บก็คือโดนเลยครับ เราก็ถ้าเกิดพวกคีรินเนี่ยตกหลุมก็จะไปไกลแสนไกลนะจะไม่ได้ชุบจะไม่ได้ด้วยค่อนข้างลำบากใจนะโดนแบบนี้สเปรย์ครับโอ้เป็นเตาผิงนะ ดีด้วย เพราะเอฟเฟกต์มันใช้จากมือได้ละมั้งตอนนี้ เอฟเฟกต์ของแม่เก่าครับ ยิ่งแล้วก็ ตัวน้องเขียวครับจะได้จั่ว โอ้บีเชิงเทียนด้วย ทิ้งคู่เตาผิงกันนะ รีโซครับ โอ้เซตเป็น Welcome นะ ฟาร์มของรัวๆเขียวจั่วครับ แม่ยิงโอ้ยิงโดนอิมเปอร์นะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ เพราะถ้าเกิดยิงโดน Sanctuary เนี่ย เราอาจจะต้องเสียโคนิกลงไปตัวลงไป search อีกทีมันจะเสียหายนิดหน่อย แต่ว่ายิงโดนอิมเปอร์ก็ช่างมันครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ละ Temple of King ครับ เปิดเลยนะ เป็นไอมาโคคอนมอสเมื่อกี้ เฮ้ยบาลองครับ search เลยที่เราแบบระเบิดทิ้งไปเมื่อกี้ search เป็นไก่ใหญ่ครับ เพราะเดี๋ยวเราจะสเปรย์ใช่ แล้วก็ ทำเป็นไก่ตัวใหญ่ครับเอ็กซิสระเบิดทิ้งเลยนะ แล้วด้วยผลของไอเนี่ย การ์ดของเขาก็จะไป move zone หมดเลยครับ และเวลาสู้กับพวก Labrynth ครับ ถ้าเกิดเรารีมูฟแม่เก่าได้เนี่ย deck เขาก็จะอ่อนลงเยอะเยอะมากๆเลยนะ ไม่หนึ่งครับลุยเลย Fire King Sanctuary ครับ เอาฟิลมาแปะ แล้วก็เฟกฟิลเลย ระเบิดโพนิกทิ้งไปครับ เพราะเรามีเบอร์สองนะ เอาไว้เล่นตาหน้าก็ได้ แล้วก็ search เป็นคิรินครับ คิรินเอาไว้เล่นต่อตาหน้า เพราะว่าเธอเนี่ยเราจะเล่นอะไรไม่ค่อยได้มากครับ อย่างที่บอกนะมันโดนรีมูฟ ถ้าเล่นเยอะครับ เราจะเสียของมากเกินไป ซึ่งไม่ดี เอฟเฟกของไก่ใหญ่ครับ เห็นการ์ดถูกทำลาย สเปรย์ได้ ตอนนี้ก็ระเบิดทิ้งไปครับ ก็ไป move zone นะเสียดายช้าเหมือนกันแต่ว่าช่างมัน ตอนนี้ตั้งตีครับ ตีเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเป็นไก่ที่เป็นตัว เอ็กซ์ นะครับ มันจะระเบิดแม่ใหม่ไม่ได้ครับ เพราะเขามีการเซตอยู่นะ เพราะงั้นตรงนี้ไก่เราใหญ่กว่าครับ ตีทิ้งไปเลย แล้วก็ตีต่อครับ เอา damage นิดหน่อย แล้วก็ main สองครับ Exceed เลย เป็นไก่ Exceed เอฟเฟกครับ ถ้า Exceed ระเบิดมอนตัวอื่นทุกตัว อาทีนี้ด้วยผลของกับดักเมื่อกี้ครับ ไอ้พวกนี้ไป move zone หมดเลยนะ ทีเราก็ค่อนข้างสบายแล้วครับ อันเลย ตรงนี้เรามีคิรินด้วยครับ ถ้าเกิดเขากระดุกกระดิกเนี่ยเราใช้คิรินใช่ ระเบิดไอ้ไก่นี่ทิ้งก็ได้ แล้วได้สเปรย์สองตัวครับ เล่นต่อนะเพลินๆ แล้วก็ draw phase ครับ เอฟเฟกของเชิงเทียน ทิ้งมาคู่กับมือหนึ่งใบครับ เอากับดักมาเซต ไอ้นี่ยังอยู่นะ น่ารำคาญมากๆ ตรงนี้เป็น Welcome ใช่ไหม แล้วก็ Big Welcome เป็นหนึ่งครับ เปิดเป็น Welcome ครับ แต่ตรงนี้ แม่เก่าเขาแบบจากไปไกลแสนไกลนะ เพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่ได้โดนยิงเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว ออกเป็นน้องเขียวครับ น้องเขียว search อ่ะ search field เอามาช่วยกันยิงแหละ แต่ deck เรามันไม่ได้กลัวยิงอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดยิงปุ๊บมอนมันจะออกมาเรื่อยๆนะ เพราะงั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว เอฟเฟกของ Temple King ครับ กระดาษที่เซตเมื่อกี้ใช้ได้เลย เป็น Big Welcome สเปรย์เป็นแม่ใหม่ครับ แล้วก็ดีน้องเขียวนะ เอฟเฟกของฟิลถ้าเกิดมีพวก Welcome มาสั่งใช้งานก็ยิงการ์ดได้ใบหนึ่ง ยิงไก่เลย แล้วก็ chain ต่อครับ เอฟเฟกของเตาผิง ถ้าเกิดมี monster ออกจากสนามด้วยผลกับดักจะได้ special ใช่ไหม แล้วก็เชิงเทียนจะได้เอาขึ้นมือ ตัวนี้ chain ด้วยครับ เอฟเฟกของไก่เอ็กซิส ถ้าถูกทำลายสั่ง special ไส้เมื่อกี้ครับ ก็คือเป็นสองตัวนี้ แล้วมีพ่อบ้านด้วย พ่อบ้านก็ถ้าเกิดเรา chain เขาได้โดดได้ แล้วมีแม็กซี่ปิดด้วยนะ ไอหมอนี่เอาเรื่องสุดๆ ตีซบเลย แม็กซี่ครับ พ่อบ้านขึ้น แล้วก็ไก่ชุบสองตัว ไปขี้ลิงกับไก่ใหญ่ ก็เอาขึ้นมือรัวๆนะ เสร็จปุ๊บตัวนี้เขามีการเล่นเอฟเฟกครับ เราใช้เป็น Fire King Sanctuary ครับ สั่งไอ้นี่เลย เอ็กซี ครับที่จะระเบิดได้นะ เพราะว่าเขาไม่มีการเซตละ โอ้ chain ต่อทันทีนะ ผมมือมีแต่เตาผิง resolve เลย เป็น Big Welcome ครับ ทีนี้เขาจะมีการเซตแล้ว เราจะระเบิดแม่ใหม่ไม่ได้ครับ ทีนี้เราระเบิดไก่นะ พอเดี๋ยวตาหน้าครับ standby phase หน้าไก่จะได้ขึ้น ขึ้นปุ๊บก็ได้ล้างบ่อครับ จะได้เคลียร์คนอื่นด้วย หรือว่าถ้าเกิดเขาบ้าจี้เปิดเป็นแบบ Big Welcome เนี่ย จะได้ระเบิดแม่ใหม่ได้ด้วย เอ็กซิครับเป็นไก่ เอ็กซิเอฟเฟกเลย ระเบิดมอนทุกตัว แต่ว่าแม่ใหม่ไม่ถูกทำลายนะ ลงไปเขียวครับ แล้วก็ผ่านเลย เข้าเลยครับจัว อ่ะแล้วก็ standby phase ครับ เอฟเฟกไก่ขึ้น ขึ้นเสร็จปุ๊บทำลายมอนทุกตัวครับ เอฟเฟกไก่เอ็กซิถูกทำลายก็ special ไส้ก็คือไอ้สองคนนี้แหละ ขึ้นมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ เอฟเฟกของไก่ใหม่ครับ ถ้า normal หรือ special ระเบิด deck ได้ใบหนึ่ง ระเบิดช้างครับ ช้างเดี๋ยวชุบต่อ ตัวนี้ไม่มีคนอื่นแล้วนะ เราก็ชุบเป็นแบบบาลองขึ้นมาแหละ เพราะว่าตัว เอ็กซี ชุบมาก็ไม่มีความหมายครับ ไปเทิร์นเลย ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ ตี ตีเสร็จปุ๊บเขาเปิดเป็น Big Welcome ครับ ตัวนี้เรามีอุลาลาฮิโจเมื่อตะกี้นะ ก็ถือว่าดีมากๆ มาเลย ไอ้ทีนี้เราก็ลุยต่อครับ เอฟเฟกต์เข้าบ้านนะ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย resolve ไอ้ทีเราก็ตีครับ ตีต่อยาวๆ ก็ตีครับ ตีไล่ไปเรื่อยๆนะ อาทีนี้เราก็เป็นสอง ลงเป็นโพนิกเลย โพนิก search แล้วก็ลิงก์ต่อครับ เป็นลิงคูริโบนะ เดี๋ยวเราทำเป็น เอส พี ครับ remove ไอ Temple of King นี่ไปเลย ค่อนข้างรำคาญเกินไปละ Little Knight ครับ ลิงก์โดยการมีวัตถุดิบเป็นมอนเอกเด็กนะรีมูฟการ์ได้ใบหนึ่งรีมูฟเทมเพลออฟคิงไปเลย แล้วก็ไปต่อครับ ที่โทกาฮิเมะ แล้วก็เฟกชุบ ชุบช้างครับ แล้วก็ไปต่อที่รถไฟนะ อาที่เราจะ set board ได้แบบเป็นบอร์ดมาตรฐานแล้วเพราะว่ามีเป็นรถไฟใช่ไหมแล้วก็มีเป็นช้างด้วยถ้าแบบข้ามเล่นเอฟเฟกต์มอนครับเอฟเฟกต์ช้างก็ระเบิดมอน negate ได้พอเราระเบิดรถไฟปุ๊บทีนี้บอร์ดมันก็จะกลับมาเต็มบอร์ดเหมือนเดิม เอฟเฟกต์ด้วยเชิงเทียครับไม่มีปัญหาครับเพราะเรามีช้างอยู่แล้ว ช้างเลย รีโซครับ อ่าตรงนี้เราระเบิดคิรินทิ้งนะครับเพราะว่ารถไฟเนี่ยเก็บไว้ระเบิดเธอฝั่งข้ามเพราะมันได้แบบชุบนู่นนี่นั่นนะตัวนี้ระเบิดคิรินครับ คิรินถูกทำลายครับได้ชุบเพื่อนหนึ่งตัวใช่ชุบเสร็จปุ๊บยิงการ์ดไปหนึ่งเราก็ยิง field ทิ้งครับทีนี้การ์ดเขาก็จะเตียนโล่งสวยงาม resolve เลย เอฟเฟกต์ไก่ด้วยเห็นการ์ดถูกทำลายครับสเปรย์ขึ้นมาจากหลุม คิรินชุบ ยิง อาทีเรียบร้อยสวยงามฝั่งข้ามจั่วใบเดียวครับมาสู้กับเราเทียบค่อนข้างจะ full board นะ เซตหนึ่งครับผ่านเลย เข้า turn ครับจั่วเลยโหแม็กซี่นะเร็วสุดๆตอนนี้เขาไม่สู้แล้วครับแล้วก็ตีไปง่ายๆเนี่ยแหละ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวนี้เขาใส่พวกของแก้มาเยอะเลยอย่างไอ้กระดักเมื่อกี้ใช่ที่เป็นมาโคคอสมอสอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดเล่นแบบนกไฟตอนนี้มันเก่งก็จริงครับแต่ว่ามันก็โดนแบบรับเละเหมือนกันนะเพราะว่าเขาใส่ของมาสู้เยอะมากๆก็วัดดวงกันไปแล้วกันครับโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู redeck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น redeck ของ deck Labrynth เมื่อกี้นะครับก็เนี่ยครับใส่ใบเดียวนะเพราะว่าใส่ใบเดียวขึ้นก็เล่นไม่ขึ้นก็ไม่เล่นนะแต่ว่าถ้าใส่เยอะมันขึ้นมาปุ๊บมันจะ เต็มบอร์ดนะมันจะค้างมือเยอะเกินไป main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกา แม็กซี่ครับเตาผิงอุระละโหใส่อย่างละใบนะ เอาเรื่องสุดๆแล้วก็เป็นเชิงเทียนน้องเขียวครับพ่อบ้านสองเลย แม่เก่าครับแม่ใหม่สาม ไหมูเวกต้าไหล้วงฟิลแล้วก็เป็นเทมเพลออฟคิง ดีตัวนะดีตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งยุคสมัยนี้นะ ไวรัสเวทกับดักเอามาสู้กับใครอ่ะไม่แน่ใจนะ ไอ้นี่กระดักเมื่อกี้สุดแสบเลย แต่ไม่ใช่ barrier ครับถ้าโดนก็จะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเราจะเอ็กซีเป็นไก่ไม่ได้ใช่ป่ะ ยูเอแมทสองใบครับ อิมเปอร์ ด็อกมาติก้าพานิชเมนต์แล้วก็ไอดากอนพิซซึน เวลคัมสามครับดารุมะบิ๊กเวลคัมสามนะแล้วก็เป็น Transaction Rollback เอ็กต้าก็เป็นพวกตัวที่ตกหลุมแล้วได้นู่นได้นี่นะไม่น่าจะได้ใช้เลยมากมายหรอกมีคนนี้ได้ใช้บ่อยๆมีช้างด้วยแล้วก็พวกตัวลิงก์ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Labrynth นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ